ชุดที่ 4 การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากพืชผักและผลไม้ด้วยวิธีการคั้นแยกกาก การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากพืชผักและผลไม้ด้วยวิธีการคั้นแยกกากจากพืชผักและผลไม้รวม น้ำแครอทผสมแอปเปิ้ล น้ำแครอทผสมแอปเปิ้ล ส่วนผสม 1. แครอท 200 กรัม 2. แอปเปิ้ล 200 กรัม วิธีทำ 1. หั่นแอปเปิ้ลเอาแกนกลางออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เครื่องคั้นแยกกาก 2. หั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เครื่องคั้นแยกกาก 3. นำน้ำผลไม้ที่ได้มาผสมกัน จะได้น้ำผลไม้สด รสชาติอร่อย โดยไม่ต้องใส่น้ำตาล ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ แอปเปิลมีวิตามินซี มีเกลือแร่ โพแทสเซียม ลดกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ขับร้อน ละลายเสมหะ บำรุงไต แก้ท้องร่วง แครอทมีวิตามินเอสูง มีวิตามิน B1 วิตามิน B2 แคลเซียม ฟอสฟอรัส มีสารต้านมะเร็งในกระเพาะอาหารและลำไส้ น้ำขึ้นฉ่ายแตงกวาแครอท น้ำขึ้นฉ่ายแตงกวาแครอท ส่วนผสม 1. ขึ้นฉ่าย 150 กรัม 2. แตงกวา 100 กรัม 3. แครอท 100 กรัม 4. น้ำเชื่อมสูตรที่ 1 120 กรัม 5. เกลือ 2 กรัม วิธีทำ 1. ล้างขึ้นฉ่าย แตงกวา และแครอทให้สะอาด 2. นำแครอทและแตงกวามาปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำขึ้นฉ่ายมาหั่นเป็นท่อนๆ 3. นำแครอท แตงกวา และขึ้นฉ่ายที่เตรียมไว้ ใส่เครื่องสกัดน้ำผลไม้ เมื่อได้น้ำขึ้นฉ่ายแตงกวาแครอทแล้ว ใส่น้ำเชื่อมและเกลือลงไป คนจนเกลือละลาย 4. เทน้ำขึ้นฉ่ายแตงกวาแครอทใส่แก้ว ดื่มได้ทันที หรือจะแช่เย็นไว้ดื่มสดชื่นดี ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน A วิตามินซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ น้ำมะพร้าวผสมเมลอน น้ำมะพร้าวผสมเมลอน ส่วนผสม 1. เมลอน 200 กรัม 2. น้ำมะนาว 7 กรัม 3. น้ำมะพร้าว 60 กรัม 4. น้ำผึ้ง 30 กรัม 5. นมสด 60 กรัม วิธีทำ 1. นำผลเมลอนมาปอกเปลือก ฝานเมล็ดและไส้ออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 2. ใส่เนื้อเมลอนที่หั่นแล้ว ลงในเครื่องแยกกากผลไม้ ได้น้ำเมลอน นำมาผสมน้ำมะนาว น้ำมะพร้าว น้ำผึ้ง นมสด คนให้เข้ากัน 3. ใส่น้ำแข็งพร้อมเสิร์ฟ หรือแช่เย็นไว้ดื่ม ชื่นใจดี ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามินซี แคลเซียม แก้ไอ แก้เจ็บคอ และระบายท้อง น้ำองุ่นแดงผสมแอปเปิ้ล น้ำองุ่นแดงผสมแอปเปิ้ล ส่วนผสม 1. องุ่นแดง 350 กรัม 2. แอปเปิ้ล 150 กรัม 3. เกลือ 2 กรัม วิธีทำ 1. ล้างองุ่นและแอปเปิ้ลให้สะอาด เวลาล้างองุ่น ควรแช่น้ำเกลือประมาณ 15 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด 2. นำองุ่นมาผ่าครึ่ง เอาเมล็ดออกจนหมด นำแอปเปิ้ลผ่าครึ่ง เอาแกนออก หั่นเป็นชิ้นๆ 3. นำองุ่นและแอปเปิ้ลใส่เครื่องปั่นสกัดน้ำผลไม้ เมื่อได้น้ำองุ่นผสมแอปเปิ้ลแล้ว ใส่เกลือลงไป คนจนเกลือละลาย 4. เทน้ำองุ่นผสมแอปเปิ้ลใส่แก้ว ดื่มทันทีก็ได้ หรือจะแช่เย็นไว้ดื่มสดชื่นดี 5. ใส่น้ำแข็งพร้อมเสิร์ฟ ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีกลูโคส น้ำตาลซูโครส วิตามิน A และวิตามิน B แก้กระหาย บำรุงกำลัง ละลายเสมหะ บำรุงสมอง น้ำมะเขือเทศผสมแคนตาลูป น้ำมะเขือเทศผสมแคนตาลูป ส่วนผสม 1. มะเขือเทศ 350 กรัม 2. แคนตาลูป 150 กรัม 3. น้ำเชื่อมสูตรที่ 2 120 กรัม 4. เกลือ 2 กรัม วิธีทำ 1. ล้างมะเขือเทศให้สะอาด นำมะเขือเทศมาผ่าครึ่ง เอาเมล็ดออกจนหมด แล้วนำแคนตาลูปมาปอกเปลือก ผ่าครึ่ง เอาแกนออก หั่นเป็นชิ้นๆ 2. นำมะเขือเทศและแคนตาลูปที่เตรียมไว้ ใส่เครื่องปั่นสกัดน้ำผลไม้ เมื่อได้น้ำมะเขือเทศผสมแคนตาลูปแล้ว ใส่น้ำเชื่อมและเกลือลงไป คนจนเกลือละลาย 3. เทน้ำมะเขือเทศผสมแคนตาลูปใส่แก้ว ดื่มทันทีก็ได้ ใส่น้ำแข็งทุบก่อนดื่ม หรือจะแช่เย็นไว้ดื่มก็ได้ ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน A วิตามิน B แคลเซียม ลดอาการอักเสบเรื้อรัง ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน บำรุงสายตา